สนับสนุนโดยไอศครีมวอล
ตอนนี้กำลังต่อแถวครับ เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปให้อาหารปลากันนะครับ เขาบอกว่ากิจกรรมที่เราจะได้ทำก็คือเราจะได้เห็นฟันของปลาฉลาม แล้วก็เอาอาหารเนี่ย ใส่ลงไปในบ่อ แล้วปลาก็จะขึ้นมากินกัน แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปลาจิ๋วที่เป็นอาหารของปลาฉลามอีกทีมากกว่านะฮะ เราเข้ากันดีกว่าครับ ตอนนี้น่าจะถึงคิวของพวกเราแล้วฮะ ไป
คืออะไรพี่ปอง เขาบอกว่า
เขาบอกว่า
อะไร
ให้เหยียบเส้นสีน้ำเงินนะเพราะว่ากระจกกับมันบาง
บอกพี่ปองคนเดียวเหรอ
โอ้ยไปแล้วไปแล้วค่ะ
พี่ปองตัวนี้ป่ะพี่ปองเนี่ย นี่ข้างหลังนี่
เชิญ
มันดูเล็กๆนะดูไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดไว้อะ
ฟันของปลาฉลามครับ คมมากครับแค่นิ้วแตะนิดเดียวเราก็รู้สึกได้ฮะนี่ลากมันฮะ
พี่ปองเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้พยายามทำตัวให้นิ่งที่สุดเพราะคิดว่าถ้าเสียงดังอ่ะฉลามอาจจะรวมใจกันแล้วก็ พุ่งเข้ามาแล้วก็ ผลักเรือเราตกก็เลยกลัว
เป็นคนมีจินตนาการครับ
1 2
3
โยนไปไกลๆโยนไปไกลๆเดี๋ยวมันมา
โอ้
หลังจากที่ลงเรือนั่งชิลสัมผัสบรรยากาศให้อาหารปลากันแล้ว <laughs> คนก็มองปลากินอาหารช่างน่ารักเหลือเกิน พี่ฉลามก็มองคนบนเรือที่โยนอาหารให้ว่า ช่างน่ากินเหลือเกินคือกัน <laughs> เพลินไปเพลินมาก็คิดได้ ภารกิจหาปลาตามคำใบ้ของพวกเขายังไม่จบ จึงขึ้นจากเรือเดินออกหาปลากันอีกครั้ง ไม่รู้ว่าใครจะทายผิด ใครจะทายถูก ไปดูกันนะจ้า
ผมเจอปลาที่ ยืดได้หดได้แล้ว เมื่อกี้ไปถามผู้กำกับมาเขาบอกว่าอาจจะไม่ใช่ปลาก็ได้ ก็เลยถ่ายรูปเต่าเอาไว้
ที่ได้หดได้อะ
เต่ามันยืดได้หดได้ไง
อ๋อก็อาจจะใช่จริงเหรอเพชรก็เจอแล้วเพชรมันมีปลาตัวหนึ่งฮะ
ชนะชัวร์ ชนะชัวร์เพชรเจอยัง โจทย์คือ
ของเพชรคือกาฝากครับมันว่ายเกาะฉลามอยู่ตัวหนึ่งฮะว่ายเกาะตลอดเลยฮะเราก็เลยถ่ายภาพตัวนั้นไว้คิดว่าตัวนั้นน่าจะเป็นคำตอบมั้ง
อ๋อ เดี๋ยวไปดูมั้ง
ครับไปเราไปเดินต่อฮะ
ไป
ตอนนี้นะคะ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะทางเดินตรงเนี้ยทอดยาวกว้างใหญ่ยาวมากกว้างใหญ่เหมือนลำไส้ใหญ่ของดิฉันเองนะคะที่กว้างขวางมาก
ครับ เราเดินไปไหนต่อครับ
ก็เดินไปเรื่อยๆไอซ์สื่อถือซะว่ามาตะเวนลำไส้ใหญ่ของเขาเอง
โอ้
ใช่ใหญ่มาก
เสียงอะไรพี่เต๋อ
เสียงดีใจเสียงดีใจครับ
เสียงดีใจ
แล้วเป็นไงภารกิจที่เขาแจกไปไหนใครทำตามสำเร็จบ้างเนี่ย
ไอ้สื่อคนแรกเลย
งั้นโชว์เลยนะครับ อันนี้ 100% ครับ ยืดได้แล้วก็หดได้ด้วย
นี่ของไอ้สื่อว่าเป็นเต่าทะเล
ครับผม เต่าครับ
ยืดได้หดได้นะฮะต่อไปของเพชรแล้วกันเอาเดี๋ยวนะกล้องดับโอเคมาแล้วครับของเพชรเป็นกาฝากนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้ครับผม
เพชรว่าไงเพชร
มีคนร้อนตัวครับมีคนร้อนตัว
มีคนมา
ไม่ใช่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 
ไอ้เลว
แหมอุตส่าห์เตรียมมาเล่นเลยเนี่ยนี่ฮะคิดว่าเป็นตัวนี้ครับมันจะว่ายตามอยู่ใต้ท้องปลาฉลามตลอดเวลาเลยฮะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นไอตัวเล็กตัวเนี้ยฮะที่มันคอยแบบเกาะแกะฮะ คอยกินเศษอาหารที่เหลือจากปลาฉลามอะไรเงี้ยฮะเราเคยดูสารคดีอยู่ฮะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
นี่ของเราถ่ายมาเป็นคลิปเลย
เพชรลอง
เพราะว่ามันทั้งตู้มันจะรวมที่ใหญ่ไว้ก่อนไว้ในตู้นั้นโจทย์คือใหญ่ไว้ก่อนแล้วก็เลยถ่ายเป็นคลิปมาเลยว่าตู้นี้มันใหญ่ไว้ก่อนทั้งตู้เลยอ่ะ
โจทย์คืออะไรครับพี่ปิงปอง
ชอบมันเดี๋ยวก่อนแล้วตรงนี้ก็สั่นๆเดี๋ยวก่อน
นี่ค่ะ
กดหน้าลงนิดนึง
หน้าโทรศัพท์ ใหญ่พอไหมคะ
ของผมกัดไม่บ่อยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นปิรันย่าครับ หรือว่าปิรันฮา
เต่าก็กัดไม่ปล่อยนะ
ก็นี่ก็ถ่ายเต่ามาเหมือนกันเนี่ย
อ้าวคุณต้องเลือกได้แค่อย่างเดียวละค่ะ
นี่ก็มีเต่าด้วยเหมือนกัน
อย่างเดียวพี่เต๋อ
เต่านี่ก็กัดไม่บ่อยเหมือนกันเต่าไม่ใช่ปลาไง
และแล้วก็มาถึงเวลาประกาศรางวัลเลขท้าย3ตัวหมุนจากโถทั้ง3ใบหมุนครั้งที่1เลขที่ออกโอ้โห นั่นมันหวยเสียเวลาไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเรามาเฉลยปลาตามคำใบ้กันเลยดีกว่า ผู้ที่ตอบถูกเป็นคนแรกก็คือ เพชรนั่นเองสำหรับคำใบ้ที่ว่ากาฝากก็คือปลาเหาฉลาม
เฮ้ย
ไม่ดีว่ะ
เป็นปลาที่จะคอยเกาะที่ตัวปลาฉลามไปทุกที่เพื่อคอยกินเศษอาหารที่เหลือจากปลาฉลามหรือดักกินปรสิตตามตัวของฉลามนี่เอง คนต่อไปที่ตอบถูกก็คือ ไอซ์กับคำใบ้ที่ว่า
อะไรนะอะไรนะยืดได้หดได้ใช่ไหม
ยืดได้หดได้ก็คือ
ยืดได้หดได้ใช่ไหมหมายถึง
ใช่
เต่า
อ๋อ
เพราะโดยปกติเต่าทั่วไป จะสามารถหดตัวเพื่อหลบภัยจากศัตรูในกระดองแต่จริงๆแล้วเต่าทะเลจะไม่สามารถหดตัวเข้าไปในกระดองได้ เพิ่งรู้เพราะกระดองถูกวิวัฒนาการรูปแบบให้สามารถดำรงชีวิตว่ายน้ำอยู่ในทะเลได้ แต่ก็ถือว่าเป็นเต่าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไอซ์ตอบถูกไปจ้าและสำหรับผู้ที่แพ้ในภารกิจนี้ก็คือ เต๋อและปิงปองเพราะว่าตอบผิดไง คำใบ้ของปิงปองก็คือใหญ่ไว้ก่อนซึ่งไม่ใช่ปลาฉลาม จริงๆแล้วมันก็คือปลาหมอไมดัส <laughs> อะไรเนี่ยตัวที่ปิงปองเจอแล้วแต่ไม่คิดว่าจะเป็นปลาของตัวเองนั่นแหละธรรมชาติของปลาหมอไมดัสเขาวัดกันตรงโหนกที่หัวนั่นไงเวลาหาคู่หรือออกล่าเหยื่อปลาที่หัวเล็กกว่าก็จะต้องยอมให้ปลาหัวที่ใหญ่กว่าเสมอคำใบ้ของเต๋อก็คือกัดไม่ปล่อยซึ่งไม่ใช่ปลาปิรันย่าหรือเต่าแต่มันคือปลาไหลมอเร่เป็นยังไงธรรมชาติของปลาไหลมอเร่จะอาศัยอยู่ตามกองหินใต้ทะเลเป็นปลาที่มีฟันแหลมคมมวกที่มาของกัดไม่ปล่อยก็คือมันเป็นปลาไหลที่จะขดตัวนอนนิ่งอยู่ในซอกหินคอยดักกินเหยื่อที่ผ่านไปผ่านมาด้วยการกัดและลากดึงเหยื่อเข้าไปกินในซอกหินนั่นแหละ และความโชคร้ายของเต๋อก็คือหาไม่เจอตากล้องก็หาไม่เจอมองทางไหนก็ไม่เจอเพราะมันหลบอยู่ในซอกหินไม่โผล่ออกมาให้เห็นนั่นไง โธ่ และบทลงโทษเบาๆสำหรับผู้แพ้ก็คือให้ผู้แพ้นอนลงสบายๆที่พื้นเพื่อให้ผู้ชนะทำปูไตจักจี้ใส่ผู้แพ้แม่ทำโทษแบบน่ารักน่ารักเบาๆสบายๆส่วนใครบ้าจี้ก็ซวยไปต้องทรมานดีดดิ้นกันไปดังภาพปลากรอบ <laughs>
สบายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยกแขนขึ้นมาบอมยกแขนขึ้นมา
สบายตรงคอตรงคอดิตรงคอ
คืออยากจะเอามือไปจับจักรแล้ปิงปองแต่ก็ไม่กล้าฮะเพราะว่ากลัวฮะเดี๋ยวมือหายเข้าไปทั้งมือรู้สึกว่า
ไอ้เสืออย่าอย่า
แม่นี่นั่งเกรงเอามือกุมหัวกันเลยสงสัยจะมีความสุขที่จะต้องโดนปูไต่ ดูมันดูมัน ไอเด็กพวกนี้เด็กไม่ดีทารุณสุดไม่สงสารช้างน้ำกันบ้างเลยหรือไงวะเนี่ยอุตส่าห์นอนอยู่ดีๆแท้ๆก็มีไอเด็กเหลือขอสองคนนี้มาแกล้งเอาโอ้ดูดูเอาเอาเอาทารุณสุดๆบาปหน้านะเนี่ยมันรู้ไหมเนี่ย
เอาประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวเรา
ระวังเจ็บระวังเจ็บ
เดี๋ยวไม่ถึงเวลาเลย20 วิเอง
โอ้ยแรงเหลือไม่ไหวเลย
โคตรเจ็บเลยโอ๊ยเอาละครับ เราสองคนก็ลงโทษ
ผู้แพ้ไปเรียบร้อยอ่ะฮะ
ผู้แพ้ไปนะฮะเหนื่อยมาก
สะใจครับได้จัดการพี่เต๋อฮะ
เหนื่อยเลยอะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเรายังมีทะเลเป็นชายหาดให้เรา
ไปไหน
ครับ
ไปแบบเจอกับหนุ่มฮอตสาวฮอต เผื่อเราจะได้แบบไปแบบถูหลังทาครีมกันแดดให้ใครต่อใครอีกมากมาย
ได้เลย
ครับ
ไปกันเลยนะ
โอเคไปกันเลยดีกว่าฮะอยากจะเห็นละ
พี่เต๋อหน้าวะ
โอ๊ย เดี๋ยวนาฬิกาเดี๋ยวนาฬิกาขาดไอ้ปองเดี๋ยวนาฬิกาขาดเดี๋ยวนาฬิกาขาด
แว่นกระเด้งเลยอะ แว่นกระเด้ง
คนที่ฉันต้องทาครีมด้วยก็คือ top ที่สุดในหาดร้อนแรง harder harder ที่สุดในหาดนี้เท่านั้น Yeah.
สนับสนุนโดยไอศครีมวอล
ทางเดินตรงนี้ทอดยาวกว้างใหญ่กว้างใหญ่เหมือนลำไส้ใหญ่ของดิฉันเองนะคะ